โอ้โห big นะ secret ปะแล้วก็ big ใช่ไหมขายนี่นะนี่1ล้านนะครับ400,000ขายไปเลยน้องให้มาขายเพื่อซื้อเบ็ดนะครับเฮ้ยเอาดีผมได้ mythic มาตัวหนึ่งว่ะ 2,000 กว่ากิโลนะครับแล้วก็ได้ ruby มาสวัสดีน้องชายทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมากันอีกแล้วสำหรับเกม Fish It คือได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับแต่พอดีพี่หายไปนานนะพอดีไปเที่ยวต่างจังหวัดมานะครับทุกคนโอเคและในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาจุดฟาร์มชั้นดีเลยนะในการแบบเล่นเกมนี้สำหรับมือใหม่นะครับฟาร์มเงินเพื่อที่จะมาซื้อเบ็ดต่างๆนะครับเบ็ดใหม่ๆนะครับแล้วก็พี่ได้น้องคนนึงให้ความรู้เยอะมากๆนะครับก็ไปคุยกับน้องมาเรียบร้อยแล้วก็ได้มาตกปลาที่นี้นะทุกคนนี่โอ้โหปักเป้าเห็นแค่นี้หลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้พี่จะมาบอกนะครับโอเคแต่ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้ไปมากกว่านี้เนี่ยอย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับตอนนี้ใกล้จะถึง 200,000 sub แล้วนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าผมจะได้เท่าไหร่เฮ้ยหยุดตกปลาก่อนโอเคหยุดแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าทุกคนว่าผมจะได้อะไรบ้างนี่ตกไปน่าจะประมาณเกือบชั่วโมงหรือไม่ก็ชั่วโมงกว่าจำไม่ได้แล้วนะนี่ครับก็ได้ปักเป้านะผมมา3ตัวแล้วก็ปลาฟ้าเยอะมากๆคือไอเกาะเนี่ยนะครับเป็นเกาะที่ฟาร์มปลาฟ้าได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับก่อนที่เวลจะ200นะก็ว่าฟาร์มตรงนี้ได้นะครับน้องๆเขาแนะนำมาแล้วทุกคนนี่เห็นไหมโอ้โหคือได้ปลาฟ้าเยอะนะครับผมไม่รู้ว่าขายทั้งหมดแล้วเนี่ยผมจะได้เงินกี่บาทนะครับแล้วก็ได้ฟาร์มตรงนี้ด้วยครับหิน enchant นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองขายกันเลยดีกว่านะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่เหมือนกันเดี๋ยวลองขายกันเลยแล้วกันนะครับโอเค sell all ตึงได้ 60,000 เยอะนะเอาเยอะนะคือถ้าผม AFK รอบที่แล้วจำได้ว่า2ชั่วโมงผมได้ 4-5 หมื่นหรือเท่าไหร่จำไม่ได้ลืมนะครับขายไปเลยเรียบร้อยครับเกลี้ยงได้มา 200,000นะครับโอเคแต่ว่าวันนี้นะครับทุกคนเอาเลิกตกบัดดี้โอ้โหเกาะนี้นะครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่จะบอกทีละ step เลยแล้วกันนะครับ เกาะนี้นะครับคือ Tropical Cove วะน่าจะใช่นะเดี๋ยวพาทุกคนไปนะครับมันคือเกาะอันนี้นะ นี่ตรงนี้เลยครับ Tropical Cove นะครับเกาะนี้เลยเป็นเกาะฟาร์มเงินชั้นดีสำหรับคนที่เวลยังไม่ถึง200นะครับใครเวลถึง200แล้วก็ไปอีกเกาะหนึ่งได้เลยใต้น้ำอ่ะผมอะไรก็ไม่รู้อะเห็นน้องเขาบอกนะไปฟาร์มใต้น้ำดีกว่าโอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องๆไปดูนะครับว่าวิธีการฟาร์มของพี่เนี่ยมันไม่ได้จบแค่นี้นะคือมีคนดูคนนึงนะครับเขาจะปักโทเทมให้พี่นะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะลอง AFK ดูสัก1ชั่วโมงไม่ก็ครึ่งชั่วโมงนะครับมาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็คือข้อดีเนี่ยของตกบ่อนี้นะครับมีโอกาสได้อันนี้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดู secret นะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับน่าจะเป็นปลาวาฬนะที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับไม่รู้ว่าได้กี่บาทนะแต่โอกาสได้คือ1ใน 900,000นะครับคือเวอร์จัดๆเฮ้ยมีโอกาสได้มาน้ำด้วยเหรอเนี่ยคือมันมีโอกาสได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วยิ่งบ่อเนี้ยโอกาสได้ epic อีกนะครับก็คือปลากระเป้านะครับฟาร์มได้หลายอย่างมากนะครับสำหรับนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อคนดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับเหมือนน้องเขาจะเอาปลามาให้ผมนะโอ้โหปลาเลยวะเนี่ยโคตรใหญ่โอเคครับทุกคนเราไม่พลาดข้อเสนอนี้นะเวล500มาน้องชายคือน้องคนนี้เขาติดต่อมาว่าเนี่ยอยากทำคลิปร่วมด้วยแล้วก็อยากแนะนำมือใหม่อะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวถ้าพี่มีโอกาส live stream น้องคนนี้เขาก็จะมาช่วยด้วยนะครับอ่ะฟังแล้วเนี่ยพี่ได้ยังวะเดี๋ยวรอน้องเขาจะให้ปลามูลค่าล้านกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปขายเพื่อที่ซื้อเบ็ดแอสเทลหรือเอสตาวะก็ไม่รู้นะโอ้โห Big นะ secret ป่ะแล้วก็ big ใช่ไหมอันนี้คือผมได้อ๋อไม่ได้เลยนะต้องตกได้เองน้องเขาตกได้1ใน4ล้านอะโคตรเวอร์ผมไม่ขึ้นนะครับต้องตกเองถึงจะขึ้นใช่ไหมทุกคนว้าวเกมทำมาดีนะเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวขายเลยแล้วกันนะครับขายได้เท่าไหร่อันนี้อ่ะน่าจะขายตรงนี้ใช่ไหมนี่ขายนี้นะนี่1ล้านนะครับ400,000ขายไปเลยน้องให้มาขายเพื่อซื้อเบ็ดนะครับปึ้งเรียบร้อยครับทุกคนได้มาแล้วล้านกว่าอ่ะจัดเลยแล้วกันนะครับไป ไหนว่าเบ็ด1ล้านนี่เบ็ดอันนี้นะครับผมแอสเทลนะครับแอสเทลลอตลอตลอตนะครับแอสเทลลอตไปเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับนี่มันเท่จริงๆเลยว่ะแล้วก็ตอนนี้ใครที่กำลังมองหา game pass หรือว่าไอเทมต่างๆในเกม Fish It นะครับพี่ขอแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะบริการดีปลอดภัยแน่นอนไม่โกงไม่เกรียนนะครับใครสนใจนะครับพี่แปะลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันด้วยนะครับไปใช้กันเลยดีกว่านี่เดี๋ยวบอกน้องเลยไปครับไปครับแต่ก่อนที่จะปักเนี่ยให้น้องปักไปเถอะเดี๋ยวเราเหลี่ยมน้องนะครับเราไปสุ่ม buff ก่อนน้องคงไม่ว่าหรอกรีบไปสุ่ม buff ดีกว่าทุกคนนี่แล้วก็ใครที่แบบมีข้อมูลแนะนำนะครับก็สามารถแนะนำได้เลยนะครับขอสุ่ม buff นิดนึงก่อนได้ป่ะเดี๋ยวหรือว่าค่อยสุ่มทีเดียวพี่ขอสุ่มก่อนนะน้องชายพอดีเพิ่งได้แบบนี้ครั้งแรกขอสุ่มแป๊บนึงได้สัก4รอบก็ยังดีวะเดี๋ยวเราทดสอบใจคนดูไหมเราจะลองขอหินเขาดูนะครับสัก10ชิ้นไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะพี่ขอหินหน่อยสัก10ชิ้นสัก10ชิ้นครับต้องพูดเพราะหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาไม่ให้งับหน่อยต้องงับหน่อยขอหน่อยนะน้องชายขอได้ไหมวิเขาให้หรอต้องรับทีละก้อนอย่างเงี้ยนะเอาดีทีละก้อนอย่างงี้อ่ะตอนนี้นะครับเราลดละจาก10ก้อนเหลือ3เหลือ5ก้อนพอนะครับเพราะว่ามันนานเหมือนเกม Fisch เลยการให้หิน enchant โคตรนานมันนานมากนะทุกคนประมาณ5วิต่อก้อนอ่ะต้องขอบคุณน้องมากเลยนะครับน้องดาริงนะฮะ ขอบคุณมากนะครับน้องชายไปครบแล้วนะครับ5ก้อนได้อะไรก็เอาแค่อันนั้นแหละพอแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มทำเองที่หลังเหมือนน้องบอกว่าเขาสายฟรีด้วยนะคนเนี้ยมีใครสายฟรีคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับส่วนพี่นะครับวันแรกก็โดนแล้วนะครับผมเบ็ดอะไรนะคาตานะไปครับไปครับผมอยากได้ปลาใหญ่จริงๆไปขอ big ได้ปะ big hunter big hunter เอา big hunter ได้อะไร30โชคดีขออีกยังไม่ถูกใจนะทุกคนเฮ้ยได้ 80% เลยเหรอเอาดีตอนฝนตกเหรอใช่ไหมวิธีการดูนะครับว่าแต่ละอันทำอะไรได้บ้างกด enchant ตรงนี้เห็นไหมปึ้งแล้วก็ดูด้านขวาได้เลยนะครับ80เมื่อฝนตกเหรอใช่ไหมอันนี้คือฝนตกใช่ไหมน่าจะใช่ถ้าผมเข้าใจถูกนะงั้นเปลี่ยนละกันนะครับถ้าเข้าใจผิดก็เสียดายมากไม่เป็นไร all in all in ไปเลยมาโอ้โหมาอีกแล้ว mutation มาเนี่ยผมไม่ได้อยากได้เลยนะอันนี้สุดท้ายแล้วทุกคนได้ไหนก็เอานั้นละกันนะครับไม่โลภนะครับสุดท้ายแล้วไปอะไรก็เอานั้นแหละไม่โลภแล้วโอเคครับ 7% ไปเร็วน้องไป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 กันเอาไปน้องเขาดูแบบ alert บ้างเลยนะโอเคเล่นเกมอย่างเงี้ยสนุกครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเล่นเกมเราชิวๆนะทุกคนเรื่อยๆนะครับใครที่แบบมีอะไรแนะนำก็เหมือนเดิมครับบอกได้เลยไหนวะ Tropical คลิปหน้าถ้าอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถบอกได้เลยนะน้องๆทุกคนไอ้อันนั้นคืออะไรวะเนี่ย Megalodon hunt หรออ๋อหาเมกาโลดอนหรอเอาปะเอ้ยอยากหาทุกคนเราจะหยุดหาเงินแล้วมาหานี้ดีไหมโอเคครับออกยากพี่งั้นไปดีกว่าดวงเรายังไม่ดีนะทุกคนคือเบ็ดอันเนี้ยน้องเขาบอกว่า เป็นเบ็ดของผมนะอันดับที่4นะของเกมโอ้ยอันดับ1ผมว่าน่าจะเป็นเบ็ดที่น้องเขามีอยู่นะอันดับ2 3คือ12ล้านกับ2ล้านหรือ4ล้านผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าเบ็ดอันนี้นะครับอันดับที่4อันดับแล้ววะอันดับที่4ถูกแล้วนะทุกคนปักอย่างตามใจน้องเลยนี่เขาถามว่าเอาโทเทมอะไรนะครับคือน้องเขาบอกว่าจะมาปักโทเทมไงเหมือนเขาหลอกล่อพี่เข้าเซิร์ฟไงอะพี่ก็เข้าเซิร์ฟนะครับเพื่อที่จะแบบโอ้โหปักแล้วอะไรอันนี้คือถ้าติด mutation เนี่ยปลาเราจะขายแพงมากขึ้นใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวรอ1ชั่วโมงครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ปลากันบ้างโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนครบ1ชั่วโมงกันเลยนะครับผมมาทุกคนหลังจากที่ผ่านไปประมาณน่าจะเกือบชั่วโมงนะครับเหลืออีก2นาทีเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบเกินผลประกอบการดีกว่านะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ400กว่าชิ้นเอ้า <laughs> ตกอยู่อีกไม่ stop อยู่นะเมื่อกี้น่าจะเผินลั่นคลิปไปทีหนึ่งนะทุกคนเอามาดูดีกว่าครับโอ้เฮ้ยเอาดีผมได้ mythic มาตัวหนึ่งว่ะ 2,000 กว่ากิโลนะครับแล้วก็ได้ ruby มาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะครับใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือได้นี่มา15 ชิ้นนะครับแล้วก็พี่ให้ความดีนะครับที่น้องเขาให้ปลา1ล้านกว่าป่ะเมื่อกี้มาซื้อเบ็ดอันนี้นะพี่เลยให้ skin อันนี้ไปนะครับเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนกันนะทุกคนนี่เลย1นาทีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรา save ไปดีกว่านะสำหรับไอ้ตัวนี้กดอะไร favorite on นะครับกดไปเลย save ไว้ทุกคนถือว่าเป็นในระดับ1ในเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูกันนะ index นะครับ tropical grove นะครับผม1ใน 100,000โหก็ตึงอยู่อ่ะถ้าได้อันนี้หวานเจี๊ยบแปลว่าไอ้โทเทมนี่ของดีเลยว่ะน้องๆไอ้อันนี้นี่แพงป่ะทุกคนถ้าแบบซื้อในเกมอ่ะ800,000 900,000มาเห็นเขาบอกผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะอันนี้เอาเรื่องอ่ะเดี๋ยวเรามาลองขายดีกว่านะนี่คือ1ชั่วโมงจริงๆนะครับมาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ส่วนไอ้ ruby อันนี้พี่ไม่รู้อ่ะเก็บไว้แล้วกันนะครับเผื่อมันดีเก็บไว้ก่อนผมไม่รู้ทำอะไรได้เราไม่รู้อะไรเราก็อย่าเพิ่งขายนะครับเอาขายกันเลยดีกว่าได้เท่าไหร่ให้เดา200,000เป็นไงเป๊ะเพิ่งกดเมื่อกี้ด้วยขายเลยแล้วกันนะครับเบ้งเรียบร้อยคือผมยังได้แบบ mythical อีกนะแล้วก็ ruby อีกนะครับเวลผมก็เกือบจะ200แล้วนะคือฟาร์มตรงเนี้ยเกือบ200นะครับแล้วค่อยไปฟาร์มใต้น้ำอีกทีหนึ่งนะสำหรับเรื่องเงินนะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบแล้วทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้แล้วกันนะครับในการพาทุกคนมาดูจุดฟาร์มต่างๆนะครับที่คิดว่าน่าจะดีนะสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าจะไปฟาร์มเกาะลาวาก็ได้นะครับอันเนี้ยที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับก็คืออันนี้เลยโคฮาน่า Volcano อันนี้ก็ฟาร์มดีนะครับผมหรือจะฟาร์มไหนก็ได้แล้วแต่ถ้าพี่แนะนำคืออันนี้นะครับกับ Volcano เมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับ2เกาะนี้คือฟาร์มเงินดีมากๆนะครับอันนี้คือฟาร์มชั่วโมงเดียว200,000นะครับแต่ถ้าคิดว่าไม่มีไอ้ mutation boost อันเนี้ยน่าจะได้สักประมาณ100,000หรือไม่ก็ 6-7 หมื่นน่าจะถึงอยู่นะทุกคนชั่วโมงหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับโอเคแต่ว่าเคยลองไปแล้วอะเกือบชั่วโมงได้ประมาณ 6-7 หมื่นก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะทุกคนโอเคก็คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับจุ๊บๆครับน้องชาย